อัตตทัณฑสูตรหน้าสองร้อยเก้าสิบแปด เดี๋ยวสวด บาลีก่อนเนาะแล้วค่อยย้อนมาสวดคำแปล อัตตทัณฑา ภยังชาตังชนังปัสสัทธเมธคังสังเวคังกิตเยสามิยะถาสังวิชิตังมายาพันธมานังปะชังทิสวา มัจเชอปโปทะเกยถา อัญญมัญเยหิพยารุเท ทิสวามังพยมาวิสีสมันตมสาโรโรโก ทิสาสัพพาสเมริตา อิจฉังภวะนมัตตโน นาทสาสิงอโนสิตัง โอสาเนตเววะพยารุเท ทิสวาเมหรติอโห อาเทธาสัลลมัทคิงทุตถสังหัทยนิสิตัง เยนะสันเลนะโอตินโน ทิสาสัพพาวิทาวติตเมวะสัลลมัปพุยหานาทาวตินาสิทติตัทธสิกขานุคียันติ ยานิโลเกคทิตานินาเตสุปสุโตสิยานิพพิชาสัพพโสกาเม สิกเขนิพพานมัตตโน สัจโจสิยาอัปปะคะโพอมาโยริตเปสุโน อักโกธโนโลภปาปังเววิชังวิตเรมุนีนิทังจันทิงมไหทีนังปมาเทนะนะสังวเส อติมาเนนะติเทยานิพพานะมนโสนโร โมสวัชเชนะนิเยทา รูเปสเนหังนกุพเย มานันจะปริชาเนยาสาหสาวิระโตจเร ปุราณังนาภินันเทยา นาเวคันติงนกุพเย หิยมาเนนะโสเจยา อากาสังนสิโตสิยา เคทังพรูมิมโหโคติ อาชวังพรูมิชัปปนังอารัมมนังปกัปปนังกามปังโกทุรัจจโย สัจจาอโวกัมมมุนีทะเรติทติพรหมโน สัพพังโสปตินิสัจชาสเวสันโตติวุจติสเววิทวาสเวทคูยตวาธัมมังอนิสสิโต สัมมาโสโลเกอริยาโน นปิเหติทกัสสจิ โยทกาเมอัจจตริสังฆังโลเกทุรัจจยังนาโสโสจตินาเชติชินนาโสโตอภันธโน ยังปุพเพตังวิโสเสหิปัจชาเตมาหุกินจนังมัจเชเจโนคเหสสิอุปสันโตจริสสิสัพพโสนามรูปัสมิงยัสสนัตถิมมายิตังอัสสตาจนะโสจติสเวโลเกนะชียติยัสสนัตถิอิทังเมติปเรสังวาปิกินจนังมมัตตังโสอสังวินทังนัตถิเมตินะโสจติอนิทุริอนันุคิโทอเนโชสัพพทีสโมตมานิสังสังปพรูมิปุจฉิโตอวิกัมปินังอเนชัสสะวิชานโต นัตถิกาจินิสังคติ วิระโตโสวิยารัพภาเคมังปัสสติสัพพทีนะสเมสุนะโอเมสุนะอุสเสสุวัฏเตมุนีสันโตโสวิตมัจจโร นาเทตินานิรัสสติติ แปลเนาะ ปลดจิตที่ติดอาวุธปลดจิตที่ติดได้ก็ปลดอาวุธได้ พระผู้มีพระภาคตรัสท่ามกลางหมู่พระญาติทั้งสองฝ่ายเมื่อกำลังจะรบกันนะทำใดที่แม่น้ำโลหินีกำลังจะแย่งน้ำกันนะ นี่เป็นคำที่พระพุทธเจ้าเอ่ยขึ้น ในท่ามกลางสงครามระหว่างสองฝ่ายของพระญาติทั้งสองนะ กังวลคิดติดอาวุธเธอจงหยุดดูฝูงชนใจฉันสั่นระคนสังเวชยนคนขัดแย้งเห็นดิ้นกระเสือกกระสนเหมือนปลาวนชนในแอ่งเบียดเบียนและแก่งแย่งเห็นภัยแฝงทุกแห่งไป โลกทั้งโลกขาดสาระทุกทิศะประวันไหว มองหาที่หลบภัยทุกทิศไซไม่ได้มีต่อยตีจนตัวตายเห็นแล้วนายบรรดามีเสี้ยนใจอยู่ในนี้อยู่ตรงที่ในหทัย ปักไว้ให้ดิ้นคล่องทุกทิศต้องร้องแล่นไกลบ่งเสี้ยนที่กลัดใจไม่แล่นไปไม่จมลงฝึกใจใฝ่ศึกษาพรากกามคาพาติดหลงรู้แจ้งกามแล้วก็จงศึกษาตรงบ่งกามไฟ ซื่อตรงไม่คะนองไม่ลวงจ้องส่อเสียดใส่ไม่โลภไม่โกรธใครข้ามห้วงใหญ่แห่งตัณหาขี้เกียจหลับท้อแท้ประมาทแลไม่นำพาดูหมิ่นทั้งหมดหนาพึงละมาน้อมนิพพานไม่นำทางมุสาเสน่หาจงเผาผลาญไม่รีบรู้อาการมานะฐานให้ถือตนไม่ยินดีสังขารเก่าไม่รีบเอาของใหม่ทนเสื่อมไปไม่โศกบ่นรู้เท่ากลตัณหากลวง ห่วงหาคือห่วงน้ำชอบใจตามกระแสรวงดวงจิตให้ห่วงหวงกามทั้งปวงข้ามยากจังมุนีไม่พรากสัตว์พรามณะตั้งบนฝั่งสรรพสิ่งต้องพินพังสมณะยั้งสงบจริงรู้ประจักษ์จบศึกษาธรรมดาไม่เข้าอิงอยู่ในโลกด้วยสัตว์นิ่งไม่เข้าสิงสิ่งนานาผู้ข้ามกามทั้งหลายอันหญิงชายข้ามยากหนาผู้นั้นไม่โศกาตัดพันธนากระแสปรงสิ่งใดผ่านไม่นานแห้งอนาคตแต่งไม่จำนงปัจจุบันไม่จับลงเป็นทางตรงสู่นิพพานนามรูปทั้งหมดนี้ไม่เห็นมีของเรานานใหญ่ต้องโศกเมื่อผันผ่านจักรวาลใช่ของเราของเราไม่เคยมีจะห่วงชี้ของใครเล่าหมดห่วงความเป็นเราย่อมไม่เศร้าเพราะไม่มีไม่กระด้างไม่ละโมบทุกสิ่งโอบเสมอดีไม่หวั่นไหวหมดภัยรีเรียกคนนี้ว่าอะไรตั้งมั่นด้วยความรู้ไม่หมกอยู่ที่ไหนไหนหมดขวนขวายสิ่งใดๆเห็นปลอดภัยในนิพพานสูงต่ำเท่าไม่เอาเทียบมุนีเงียบหมดเหตุรานแบมือถือไว้นานก็เบิกบานนิพพานแทนแบจิตที่ติดนานก็เบ่งบานนิพพานเทิน